สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินพามารู้จัก ซองขาวกันค่ะ นี่ อยากรู้ไหมคะว่าซองขาวในช่วงเดือนตุลาคมเนี้ยค่ะ ที่เพื่อนๆน่าจะได้กันอยู่ทั่วไปนะคะ คือซองทอดกฐินค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นซองที่แอดมินได้มานะคะ จาก เพื่อนนักธรรมด้วยกันค่ะ ก็คือเป็นทอดกฐินสามัคคีของวัดหลักสี่ราษฎร์สโมสรค่ะ อย่างแรกก่อนอยากทำความรู้จักวัดหลักสี่ราษฎร์สโมสรก่อนนะคะ เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมคลองดำเนินสะดวกนะคะอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ซึ่งไฮไลท์ของวัดเลยนะคะ จะมีหลวงพ่อโต วัดหลักสี่ค่ะ นี่เดี๋ยวแอดมินให้พามารู้จักหลวงพ่อโตนะคะ อันนี้ข้อมูลเพิ่มเติมจากเว็บของ True นะคะ หลวงพ่อโต วัดหลักสี่นะคะ เป็นพระพุทธรูปโบราณสมัยอู่ทองค่ะ เนื้อหินแดน ปางมารวิชัยนะคะ พระพักตร์จะเอิบอิ่ม ยิ้มละไมนะคะ หน้าตักกว้าง 81 นิ้ว สูง 99 นิ้วนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีอุทยานหลวงพ่อโตมหายาน ดูเป็นสไตล์จีน ประดิษฐานอยู่ท่ามกลาง ภูเขาเนี่ยค่ะ นี่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่ตรงสมุทรสาครนะคะ แนะนำให้ไปกันนะคะ โอเคค่ะ มา ในซองของกฐินนะคะ ก็จะมีนี่คือข้อมูลนะคะ ของซองกฐินสามัคคี แล้วก็ถ้าใครร่วมทำบุญค่ะ เขาก็คือจะให้ พระมาด้วยเลย ข้อมูลนะคะของกฐินสามัคคีนะคะ ซึ่งอันนี้ จะทำกันวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2567 ค่ะ ในเวลาตอนบ่ายโมงนะคะ ทอดและอนุโมทนาผ้ากฐินนะคะ สมทบ สร้าง ฐาปนสถานค่ะ นี่ โอเค มีข้อมูลมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งแอดมินชอบนะคะ อย่างเงี้ย คือทำให้ทราบว่าเราสาว ทำบุญทอดกฐิน แล้วเอาไปช่วยอะไร ทำเมื่อไหร่ยังไงนะคะ ไม่ใช่มีแต่ซองค่ะ นี่ อันนี้คือ เขาให้พระมาด้วยเลยนะคะ เป็นของ นี่ค่ะ ของที่ระลึกของ จังหวัดสมุทรสาครค่ะ วัดหลักสี่ตอนปี 2567 ค่ะ เขาบอกว่า โอเค เป็นที่ระลึกนะคะ พระราชทานสมณศักดิ์นะคะ อ๋อ ของเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาครเลยนะคะ วัดนี้ เรามาดูดีเทลของเนื้อเหรียญกันค่ะ เหรียญที่ให้มานะคะ ก็จะมีทั้งหมด2ด้านค่ะ ด้านหน้า ก็เป็นรูป น่าจะเป็นเจ้าอาวาสวัดค่ะ ส่วนข้างหลังจะเป็นหลวงพ่อโตค่ะ เดี๋ยวเรา แอดมินพามาดูรายละเอียดกันนะคะ นี่ค่ะ ถ้าตามอันนี้ค่ะจะเป็น พระราช วัชสาครคานีค่ะ เป็นคณะเจ้าอาวาสคณะประจำจังหวัดเลยนะคะ อยู่ที่วัดนี้ค่ะ วัดหลักสี่ราษฎร์สโมสรค่ะ นี่ ก็นี่ค่ะจะเป็น ชื่อ ท่านนะคะ พระราช วัชระ ขออ่านจากกล่องแล้วนะคะ พระราชวัชระ สาครคณีค่ะ นี่ อันนี้คือเป็นชื่อ ของท่านนะคะ นี่ค่ะ อยู่ข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ส่วนข้างหลังค่ะ ก็จะเป็น พระพุทธรูปค่ะ ก็คือเป็นหลวงพ่อโตนะคะ วัดหลักสี่ อยู่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ฝั่งขวามือมีสลักเลขไว้ด้วยนะคะ นี่สลักยันเลขเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นของวัดนี้นะคะ แอดมินชอบมากเลยค่ะ เป็นรูปทรงเหรียญ ที่ไม่ค่อยได้เห็นสร้างกันรูปทรงนี้เท่าไหร่นะคะ เป็นรูปเป็นเหมือนใบลานค่ะ ส่วนใหญ่ที่เห็นสร้างจะเป็น ถ้าไม่เป็นสี่เหลี่ยม รูปบล็อกสี่เหลี่ยมก็เป็นวงกลมกันนะคะ โอเคค่ะ ช่วงนี้ถ้าปากนะคะ ทุกคนทำบุญกันนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ